สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆที่รักของครูใจทุกทุกคนนะคะ วันนี้ครูใจจะมาทำ กระท้อนทรงเครื่องค่ะ อันนี้ครูใจปอก ปอกแล้วก็เอาแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะแช่น้ำเกลือใส่ในตู้เย็นแช่ไว้คืนนึงแล้วนะคะ ครูใจก็จะเอามาสับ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 ค่ะเพื่อนๆจ้า แช่น้ำเกลือเพื่อให้มันไม่ให้มันฝาดอะค่ะเพื่อนๆจ้ะ ล้างยางออกอะค่ะ ครูใจก็สับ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  ก็บี้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ค่ะ มีดเล็กนะถ้ามีดใหญ่ก็จะป๊อกป๊อกป๊อกอย่างเงี้ยค่ะ มีดเล็กมีดเล็ก โอ้โอ้ อันนี้กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งเดียว นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เตรียมเตรียมเตรียม มีดไม่คมเนาะ มีดอันเล็กค่ะ อันใหญ่ก็จะทำง่ายกว่านี้หน่อย อันนี้กระท้อน กระท้อนจากพี่บุญมี <laughs> พี่บุญมีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าส่งกระท้อนมาให้น้อง แล้วก็ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ได้สาม ได้สาม ได้สามผล กระท้อนสามผลนอกนั้นครูใจกินไปแล้ว <laughs> กินกับน้ำปลาไปแล้วจ้ะเหลือแค่นี้จ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่ครูใจแช่ตู้เย็นไว้ ครูใจก็จะใส่ ใส่น้ำตาลค่ะเพื่อนๆจ๋าครูใจเคี่ยวไว้แล้วเนี่ย อันนี้ก็คือครูใจเคี่ยวน้ำตาลใส่กะปิน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บแล้วก็กะปินะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่ในนี้แล้วเกลือนิดนึง อ่า เพื่อนๆจ๋าครูใจก็จะราดราดราดลงไปอย่างนี้ค่ะ ราดลงไป ครึ่งหนึ่งก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋า ราดลงไปครึ่งหนึ่งก่อน เพื่อให้ ตัวเนี้ยตัวน้ำยำเนี่ยเขาซึมเข้าไปในตัวกระท้อนค่ะเพื่อนๆจ๋า เสร็จแล้ว อันนี้ค่ะ หอมมากค่ะเพื่อน มะพร้าวค่ะเพื่อนๆจ๋ามะพร้าวครูใจเอาไปคั่วให้หอม คั่วเหลืองๆค่ะเพื่อนๆจ๋า คั่วเหลืองๆให้หอมใส่ลงไปเยอะๆค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยตรงมะพร้าวนี่แหละ ใส่ลงไป เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปได้แบบนี้นะคะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ราดลงไปแล้วก็ อ่า กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนี้ถ้าเราซื้อมาจากตลาด มันมันไม่รู้เนาะว่าเขาตากมายังไง ไม่ใช่เอาไปล้างแล้วค่ะ ล้างแล้วก็เอามาคั่ว เอามาคั่วให้สุกหอมแล้วนะคะ ใจก็จะใส่ ลงไปข้างบนเนี่ยค่ะ ก็จะได้กระท้อนทรงเครื่อง รสชาติถูกปากถูกใจ นะคะเพื่อนๆจ๋า มะพร้าวน้อยครูใจเพิ่มเข้าไปอีกหน่อย อ่า เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปแล้ว โอ้ยจานเบ้อเร่อเลยได้สวยงามมาก แล้วครูใจก็จะราดน้ำจิ้มลงไปอีกนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะได้กระท้อนทรงเครื่อง อุ้ยน้ำ เยิ้ม เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วค่ะ กระท้อนทรงเครื่องหอมหอมเพื่อนๆหอมมากเลยค่ะ <laughs> หอมมะพร้าวคั่วค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราเราลองมาชิมด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ภูมิใจภูมิอกภูมิใจ พี่บุญมีจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่พี่บุญมีส่งอัน ส่งกระท้อนมาให้น้องนะจ้าน้องก็ได้เฮ็ด คลิปแล้วก็ได้กินน้ำนะจ้าพี่บุญมีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่บุญมี ขอให้พี่บุญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าร่ำรวยเงินทองเด้อพี่เด้อขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่ฮักน้องขอบคุณหลายๆที่เอ็นดูเมตตา Kru Jai เด้อจ้าพี่บุญมีขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณลุงน้ำจ้าขอบคุณลุงน้ำ พี่น้อง จ้าเพื่อนๆจ้าเป็นสิ่งที่ภูมิอกภูมิใจ กระท้อนทรงเครื่องหอม เดี๋ยวจะชิมดูนะคะเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้า Kru Jai ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอบคุณมากๆค่ะที่มา อ่าให้กำลังใจ Kru Jai ที่มาเติมพลัง ใจดีๆให้กับ Kru Jai นะคะเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่มาเบิ่ง Kru Jai จ้า จะลองซิมเบิ่งกันนะจ๊ะ จะลองซิมเบิ่งกันว่า สิแซ่บบ่จ้ะ แต่โดยโดยโดยปกติเนี่ยครูใจก็สิชอบชอบอันชอบ <laughs> ครูใจก็สิชอบกินอันกระท้อนอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ว่ากินกับน้ำปลาไหมจ๊ะ เอาเครื่องเครื่องใส่หลายๆนะจ๊ะเนาะ เครื่องใส่หลายๆแต่ว่าหอมหอมหอมมะพร้าวคั่วนี่หอมหอมจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใหญ่หลายก็สิล้นปากเนาะ น้ำลายไหลท่าแล้วโอ้ยเนาะ <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆจ้า อืม เพื่อนๆจ้า เคี่ยวไปอ่ะ มันสิเจอกัน เคี่ยวโดนมะพร้าวไหมจ้ะ มันสิ มันสิได้กลิ่นมะพร้าวหอมออกมาเลยนะจ๊ะ แล้วก็กุ้ง แซ่บจ้าพี่น้องจ๋าไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะง่ายๆ เอาอัน เอาน้ำตาลไปเคี่ยว เคี่ยวน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บใส่กันจ้าเพื่อนๆจ๋า ผู้จะเติมแบะแซ แบะแซซ้อนหนึ่งจ้ะซ้อนนี้ซ้อนโต๊ะนี่นะ <coughs> อร่อยอร่อยจ้าเพื่อนๆจ้า <coughs> หอมมัน หอมกุ้งแห้งแล้วก็หอมมะพร้าวคั่วไหมจ้ะ อันนี้ อร่อยมากๆแล้วอัน กูจะมีอันนี่หยังก่อน จ้าเพื่อนๆจ้า กูจะลืมใส่อ่ะ <laughs> ลืมใส่ถั่วจ้า เป็นอย่างจะใส่ที่หลังก็ได้จ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ยลงไปทางหน้านี่จ้ะ ที่จริงบุบจักหน้อยก็ได้บ่บุบก็ได้จ้ะ กูจะบ่บุบหรอกกูจะใส่ลงไปนี่เลย จ้าเพื่อนๆจ้า ก็โรยถั่วลงไปจ้ะถั่วลิสงนะจ้ะถั่วดินไหมจ้ะ นี่จ้ะหอมหอม ครูใจบ่ใส่หอมเจียวเพราะว่าบ่มีจ้ะ ไม่มีก็ไม่ใส่ค่ะเพื่อนๆจ้ะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นค่ะ นี่อร่อยแค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ แซ่บเวอร์แล้วจ้ะแซ่บเวอร์แล้วแค่นี้ก็ได้ อ่าพี่น้องจ๋ามากินนำกันเด้อบัดนี้